ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ บรรยากาศสดๆนะคะ พามาตามสูตรคำนวณของแม่น้องพิมพ์นะคะท่านผู้ชม ก็ถือว่าเดินดีนะคะ เดินดีมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้คุณแม่ก็คำนวณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะท่านผู้ชมป่าเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของแม่น้องพิมพ์กันเลยนะคะ
อืม
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเอ็นมิน แล้วก็สวัสดี
อืม
FC ทางช่องทุกๆท่านค่ะ
อืมครับผม <laughs> เป็นไงครับแม่อันลงเบอร์ไปแล้ว FC โทรหากันเยอะไหมครับแม่
ค่ะก็โทรก็เยอะค่ะ
อืมครับโอ้เสียดายเนาะแม่เนาะรู้สึกว่าหลังๆมารู้สึกแนวทางนี้ค่อนข้างที่จะลงทุนยากนิดหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ไม่เข้าเลยงวดเมื่อกี้นี่
อืมครับผมไม่เป็นไรเนาะแม่งวดนี้เราเริ่มกันใหม่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับธรรมดาเนาะแม่แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมแต่ว่ากลัวจะมาอันนี้นี่ก็คือว่าแม่นี่ถูกมาหลายงวดแล้วใช่ไหมครับแม่
ค่ะถูกมาติดติดติดมาเป็นสิบสิบกว่างวด
ครับรู้สึกว่าจะเป็นสิบ
มางวดมาหลุดงวดเมื่อกี้เนี่ย
สิบห้างวด ครับรู้สึกว่าจะเป็นสิบห้างวดใช่ไหมครับแม่
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ครับก็ถือว่าเดินดีกว่าหลุดแน่นอนเนาะแม่เนาะ
เดินดีกว่าหลุด เมื่อกี้ถ้าไม่เบิ้ลไม่แน่เมื่อเมื่อกี้นี่
ครับ ครับ
มาเดินเบิ้ลสี่สี่
ครับแม่
เพราะว่าในสูตรมันไม่เบิ้ลถ้าถ้าเบิ้ลแปลว่าไม่ถูกเลย
ครับ โอ้ถ้าเบิ้ลนี่จบเลยใช่ไหมแม่
ถ้าเบิ้ลนี่คือจบเลยเพราะว่าสูตรไม่มีเบิ้ล
ครับแม่อืมแล้วแล้วของงวดนี้นี่แม่คิดว่าจะมีเลขเบิ้ลไหมครับแม่
วันนี้คิดว่าไม่มีนะวันนี้
น่าจะหมดแล้วเนาะแม่เนาะ
วันนี้เบิ้ล วันนี้ก็เด่นห้ากับสี่วันนี้
อ๋อครับแม่อืมครับก็อันแต่ว่างวดนี้รู้สึกเลขจะออกวันเสาร์ใช่ไหมครับแม่
ค่ะ ใช่ค่ะเรียกว่าวันเสาร์
วันเสาร์
วันนี้ก็วันนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมทั้งหมดแปดหาง
อืม
เก้าเก้าหางวันนี้เก้าหาง
เก้าหางใช่ไหมครับแม่
เก้า ใช่ค่ะ
อืมเก้าหางนี่คือตรงๆไม่ต้องกลับใช่ไหมครับแม่
ก็กลับไปหน่อย กลับไปหน่อยก็ดี
อืมกลับไว้หน่อยก็ดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืมเพราะว่า
ก็มีทั้งหมดเก้าหางน้องวันนี้เนาะมี
ครับ
เอาตัวแรกเลยนะ
ครับแม่
อ่าอ่าเจ็ดสี่
ครับเจ็ดสี่
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าตัวแรกตัวสองแล้วก็เก้าห้า
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่หกห้าแล้วก็กันด้วยสามห้า
อืมครับครับครับเดี๋ยวทวนทวนใหม่ได้ไหมครับแม่
โอ้ขายได้ค่ะ
ครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วก็อะไรครับแม่
เก้าห้า
เก้าห้า
ศูนย์ห้าศูนย์สี่
ครับศูนย์ห้าศูนย์สี่
แล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งสี่
ครับหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสี่
แล้วก็หกห้า
ครับแล้วก็หก
แล้วก็กันสามห้าด้วย
อืมอันสามห้านี่เป็นตัวกันใช่ไหมครับแม่
วันนี้ระหว่างสี่กับห้าตัวเด่น เน้นที่ห้าตัวเด่น
อ๋อครับครับแม่
เน้นที่ห้า
ครับผมเด่นเด่น
ดูซิว่ามันจะมาหรือเปล่าจะเข้าไหม
ครับก็คือว่าเด่น
ไงก็ดูเป็นยังไงก็ดูเป็นแนวทางนะคะเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติค่ะ
ครับ ครับแม่ ครับ
เลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด
ครับครับแม่แต่ว่ารู้สึกว่าจะถูกเยอะกว่าหลุดเนาะแม่เนาะ
ค่ะที่ผ่านๆมาถูกมากเลย
ครับครับเด่นสี่กับเด่นห้าใช่ไหมครับแม่
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่านี่ก็คือว่าเด่นที่สุดก็คือเลขห้าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เน้นไปที่เลขห้าค่ะงวดนี้
อืมครับครับครับอืมอันนี้สูตรสูตรคำนวณของคุณแม่นี่คุณแม่ใช้เลขบนหรือว่าเลขล่างครับมาคำนวณแม่
จำนวนเลขบนค่ะ
อ๋อครับครับก็เลยว่าเน้นหลักๆนี่เป็นบนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืมครับผม
สิบ เน้นที่สิบห้าสิบสี่แล้วก็เจ็ดสี่
อืมสิบห้า
คิดว่าสามตัวนี้
ครับครับแม่
ศูนย์ห้าอีกตัวหนึ่ง
ครับครับเน้นสิบห้าสิบสี่แล้วก็เจ็ดสี่แล้วก็ศูนย์ห้าเนาะแม่เนาะ
ค่ะสี่ตัวนี้
อืมครับครับก็คือว่าก่อนที่คุณแม่จะเอามาออกช่องนี่ก็คือว่าตอนที่ผ่านผ่านมานี่ถูกตรงๆมาตลอดใช่ไหมครับคุณแม่
อยู่ตรงๆมาตลอดค่ะ
อืมครับแต่ว่าคุณแม่มาออกช่องสองสามงวดประมาณนี้แหละครับมันก็ออกตัวกลับเนาะแม่เนาะ
ค่ะออกตัวกลับไปสองงวด
ครับครับก็เลยว่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนี่ยกลับไว้หน่อยก็ดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะกลับไหนก็ดี
ครับครับแล้วก็มี FC นี่เขาบอกว่าไม่ต้องให้คุณแม่เน้นใช่ไหมครับ
ค่ะเขาบอกไม่ต้องเน้นบางท่านก็ไม่ชอบเน้นแค่ชอบชุดเต็ม
อืม อ๋อ ครับครับผมอืมอันนี้เราก็เน้นไว้ให้สำหรับคนที่เขางบน้อยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับครับ
มีสี่ตัวสี่คู่
ครับอืมมันงวดที่ผ่านมานี่โอ้ยคนรอแนวทางคุณแม่เยอะมากเลยครับเพราะว่าของคุณแม่เนี่ยมันถูกมาหลายงวดแล้วเนาะออกช่องก็สองงวดนะครับ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าแนวทางตัวเลขก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะแม่เพราะว่ามันเป็นเลขสองตัวเนาะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าขอ
เด็กทุกเข้าไม่หลุดค่ะเป็นธรรมดานะคะ
ครับแม่อืมส่วนใหญ่
งวดนี้จะขอให้ FC ถูกกัน
ครับ
ทั่วหน้า
ครับแม่ อืมครับเผื่อมีบุญมีกุศลร่วมกันจะได้ร่วมบุญด้วยกันเนาะแม่เนาะงวดนี้
ค่ะ
อื มครับอืมส่วนถามพูดพูดถึงสูตรคำนวณเนาะอาจารย์ท่านอื่นนี่เขาทำมาเป็นสามตัวแล้วก็ให้ตัดเป็นสองตัวอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับแต่ว่าของคุณแม่นี่ก็คือว่าจะเป็นทำมาสองตัวเพราะว่ามันถูกสองตัวบ่อยใช่ไหมครับแม่
มันเข้าสองตัวไปค่ะ ก็เลยทำแต่สองตัว
อืม ครับครับครับแม่
นี่จะเอาถ้าถ้าจะหลักร้อยก็คิดว่าเก้านะงวดนี้นะ
อืมครับ
เก้าที่ว่าจะมาหรือเปล่า
อืมครับแม่
คิดว่าเก้า
ครับครับอืมงวดนี้ก็คือว่ายังมีเก้าอยู่ใช่ไหมครับแม่
ชอบเก้า คิดว่าเก้า
อืมครับครับ
แต่ส่วนมากชอบเล่นสองตัวนะ
ครับ
มากกว่า
อืมทีนี้หลังจาก
ยังไงก็ลองดูลองดู
ครับครับแม่อืม
ให้ก็คอยเข้างวดนี้คอยเข้าคอยดูให้ FC ถูกกัน
ครับครับแม่เนาะก็ให้ FC ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะแม่เนาะ
อ่า
อืมครับอืมหลังจากที่แม่เขียนคำนวณสูตรสูตรอันนี้มานี่สูตรต้นอันนี้มานี่คุณแม่ฝันดีไหมครับแม่
งวดนี้งวดนี้ก็ฝันนะฝันว่าได้กบนะงวดนี้นะ
อ๋อครับครับ
อืมฝันว่าได้กบ
ฝันว่าได้กบ
ค่ะงวดเมื่อกี้ก็ฝันดี <laughs> ไม่ใช่ฝันไม่ดีฝันดีงวดเมื่อกี้แต่มันมาเบิ้ลไม่เข้างวดเมื่อกี้เห็นไหมขนาดฝันดี
อื ม อืมครับครับแม่อืมฝัน
เชื่อไม่ได้การฝัน
ครับครับคุณแม่จับ
มันเป็นชื่อได้
ครับแม่อืมคุณแม่ฝันว่าได้กบนี้ได้จับใช่ไหมครับแม่ในความฝัน
จับได้เลยค่ะกบ
อ๋อจับกบหรือว่าจะเป็นเก้าห้าหรือเปล่าแม่
อ่าไม่แน่ไม่แน่
เจ้าที่คุณแม่ให้มาเนี่ยอาจจะเป็นเก้าห้าก็ได้นะครับท่านผู้ชม
คิดว่ามีตัวใดตัวหนึ่งแหละที่เข้าแล้วคิดว่านะแต่เข้าหรือเปล่าดูงวดนี้
อืม ครับครับ
เมื่อกี้นี่มันไม่เข้าแล้ว
ครับแม่
มัน
อืมไม่แน่เนาะคุณแม่ฝันดีอย่างนี้อาจจะเลขที่คุณแม่คำนวณมานี่อาจจะเข้าแล้วก็เป็นไปได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะปกติมันก็ค่อนข้างหลุดยากนะเลขการคำนวณ
ครับครับแม่อืม
ถ้าออกเบิ้ลแล้วหมดสิทธิ์เลยยังไงก็ไม่ถูก
ครับ
เพราะสูตรมันมีเบิ้ล
ครับแม่อืมครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนี่แอดมินจะโทรถามคุณแม่อีกทีนะครับว่าคุณแม่จะมีความฝันเพิ่มหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
ครับเผื่อคุณแม่ฝันดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขนะคะ เตรียมแคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ตัวที่คุณแม่เน้นมาให้ก็คือตัวที่ขีดเส้นใต้นะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆทท่านนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมใครที่สนใจปลาร้าบองนะคะท่านผู้ชมกระปุกละ 60 บาทไม่รวมค่าส่งนะคะ โทรติดต่อเบอร์โทรได้ที่ 0970427306 นะคะ เป็นปลาร้าบองนะคะ ซีลให้อย่างดีนะคะท่านผู้ชมกระปุกใหญ่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมก็ฝากอุดหนุนของแอดมินด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ